วันนี้เราจะไม่ทะเลาะกัน เราจะไม่ทะเลาะกัน เราจะทำผ้าป่าสามัคคีกันแล้ว นับจากวินาทีนี้เทปนี้เป็นต้นไปนะคะ สุนารีกับตั๊กสิริพรเราจะปองดองกันแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
ต่อไปนี้เนี่ยนะคะ ตั๊กอะคุณสุนารีเราใช้ผัวคนเดียวกันแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะ
อ๋อหมายถึงใช้นุ้ยใช้นุ้ยเหรอ ใช่ไหม
ก็แล้วแต่พี่นะ พี่เบื่อแบบนี้พี่อยากจะมาลองแบบนี้ ตั๊กกับศึกจะไม่ทะเลาะกันแล้วค่ะเราจะรักกัน
ล่าสุดตั๊กกับนุ้ยเข้าไปที่บ้าน
เขามาเยี่ยมเราที่บ้าน
มาเยี่ยมที่บ้าน
แล้วยังไง
ที่บ้านหนูเลี้ยงหมาเยอะเขาคุยกับหมารู้เรื่องเขาคุยกับหมารู้เรื่องทุกตัว
ฮะ
เราจะไม่ทะเลาะกันแล้ว
ไม่ทะเลาะกันแล้ว
เพราะว่าเขาพูดภาษาหมารู้เรื่องมาก ใช่ไหมหนูเนาะเนาะตั๊กเนาะ
โอเคใช่หนูรักสัตว์รักหมาค่ะพี่ จะไม่ทะเลาะกันเลย หัวอกเดียวกันเข้าใจกันไง
โอ้กรรมการเห็นต่างคุณสู่หมดเลยอ่ะ ไม่เคยเจอแบบนี้นะ
หนูขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะ
ทำไมฮะ
หนูไม่รู้สึกว่าพี่สุเนี่ยตัดสินได้อย่างยุติธรรมถูกต้องแล้วค่ะทุกคน
ครับ
ตบมือให้พี่สุหน่อยค่ะถูกต้องแล้วที่เขาตัดสินอย่างนั้น
ครับทำไม
แล้วทำไมไม่เหมือนกับคุณอ่ะ
แล้วพี่สุหนูต้องขอกราบขออภัยแทนกรรมการที่เหลือทุกคนด้วยนะคะ
ทำไมฮะเป็นไง
ที่ยกตรงข้ามกับพี่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ทำไม
คืออาจจะเป็นด้วยหูของพวกเราด้วยอะค่ะอาจจะไม่ได้มาตรฐานไม่ถึงระดับพี่วันนี้แต่ละคนนอนน้อยแล้วก็ป่วยกันด้วยนะคะ เลย
เฮ้ยมันแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ
ใช่แต่อย่างหนูเนี่ยหนูก็เดาใจไงเดาใจไปสู่เอ๊ะแบบว่าคุณเทียนหอมเนี่ยไอ้ท่อนที่เป็น
แล้วทำไมตอนแรกคุณถึงไปเดาใจว่าพี่สุจะยกเทียนหอมเพราะอะไรฮะ
เพราะคุณเทียนหอมเนี่ยท่อนที่เป็นท่อนธรรมดาเนี่ยเหมือนมากเลยนะแต่พอพี่ขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่เท่าไหร่
ครับ
แล้วแถมดึงอีกส่วนน้องลูกตาลเนี่ยจะออกไปทางแหลมซึ่งเสียงพี่สุเนี่ยจะหวานนุ่มกังวานเรียกว่าแบบมันเพราะมากอ่ะ แต่นี่ของลูกตาลมันจะออกไปแหลมซึ่งไม่ใช่อะมันไม่ใช่
ไหนลองร้องสิลองร้องสิ
อยู่บ้านนะดีๆไม่น่าเอา
อย่าหัวเราะ
หัวเราะทำไมชอบเหรอ
ทำไมหัวเราะ
ทำไม
เวลาร้องอย่าหัวเราะ
มันก็เขาต้นฉบับเขาร้องดีแล้วหนูมาร้องต่อหน้าต้นฉบับเขินอาย
เขินได้พี่สุเขาก็บอกแล้วว่าเสียงก็เหมือนแต่ว่าดึงไปหน่อย
แต่พี่สุตัดสินถูกต้องแล้ว
ป่าคะแม่ตาเข้าไปกู้เงินบ้านพี่สุอยู่หรือเปล่าคะ
หรืออยากได้ผัวพี่เขาจริงๆ
ตอนที่คุณพาร้องเพลงอยู่เนี่ย ตั๊กกับพี่สุเนี่ยหันมาประสบสายตากันโดยบังเอิญหลายทีมากเลยอ่ะหันมาฮะ
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ฮะฮะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แสดงว่าว้ายวันนี้พี่สาวน้องสาวใจตรงกัน เนี่ยวันนี้ก็เลยออกมามติเอกฉันท์เลยเห็นไหมคะขึ้นมาประโยคแรกนี่กลับไปถามเมียหนูกับพี่สุหันมาปิ้งฮะโอ้ยอย่างนี้เลย
คุณหันมาตอนนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เตือนคุณสู่ไว้ก่อนนะครับ ไม่ตลอดรอดฝั่งหรอกครับ